จากความพ่ายแพ้คาบ้านสแตมฟอร์ดบริดจ์0-2ให้กับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดทำให้เชลซีตอนนี้ปราชัยคาบ้านไปแล้ว 7 นัดในซีซั่นนี้รวมทุกรายการ มันก็มีหลายเกมที่พวกเขาเล่นได้ดี แต่ก็ไม่สามารถเก็บผลการแข่งขันที่ต้องการได้ ดูทรงและในช่วงซัมเมอร์นี้น่าจะมีการผ่าตัดทีมครั้งใหญ่แน่ เพราะตอนนี้มีชื่อนักเตะหลายคนถูกจุกเข้าไปในบัญชีดำแบล็คลิสต์ว่าอาจจะโดนเฉดหัวทิ้ง วันนี้ขอบสนาม special เรื่องเฟี้ยวเลี้ยวมาเล่าขอเอารายชื่อเหล่านี้มาตีแผ่กันว่ามีใครกันบ้างนะครับ เริ่มที่มิชี่ บัตชัวยี่ สมัยเล่นอยู่กับมาร์กเซยพี่แกโชว์ฟอร์มได้อย่างยอดเยี่ยมโดยเฉพาะปีสุดท้ายก่อนย้ายมาเชลซี ซึ่งนั่นทำให้พี่แกได้รับฉายาว่านิวดร็อกบาพอย้ายมาจากมาร์กเซยมาเชลซีเหมือนกันเดะแต่สิ่งที่เกิดขึ้นมันไม่เป็นตามคาดหวังเลยแม้แต่น้อยเพราะตลอด 3 ซีซั่นที่ผ่านมาจนถึงตอนนี้นะครับฟอร์มอย่างไงก็อย่างนั้นทำได้ทุกอย่างเหมือนเดิมนอกจากประโยชน์ดูทรงแล้วยังไงซัมเมอร์นี้มีโอกาสโดนโละสูงแน่เพราะตอนนี้เชลซีมีข่าวพัวพันกับกองหน้าหลายคนไม่ว่าจะเป็นติโมแวร์เนอร์เอดิสันคาวานี่และมุซาเดมเบเล่ 2. โอลิวิเย่ร์ ชิรูเคสนี้ไม่ต้องรอสโมสรให้แยกทางเพราะใจจริงชิรูมันอยากจะย้ายตั้งแต่เดือนมกราคมที่ผ่านมาแล้ว แต่ก็เข้าใจดีเพราะในยุคของแฟรงค์แลมพาร์ดพี่แกก็อายุเยอะและไม่ได้อยู่ในแผนการทำทีมก็เลยต้องตกเป็นตัวเลือกอันดับ 3 รองจากอับราฮัมและมิชี่ บัตชัวยี่ดูแล้วซัมเมอร์นี้น่าจะไปแน่นอนและตอนนี้ก็มีข่าวพัวพันกับหลายๆสโมสร แต่ถ้าดูจากความเป็นไปได้มากสุดต้องบอกว่าพี่แกน่าจะกลับไปใช้ชีวิตในบ้านเกิดที่ฝรั่งเศสอย่างแน่นอนในปีหน้า 3. เกปา อาริซาบาลากาคนนี้ได้รับการจับตามองมากๆว่าจะกลายเป็นสุดยอดนายทวารหลังฉายแววได้โคตรเทพกับบิลเบาและก็ทำให้เชลซีต้องทุ่มเงินกว่า 71 ล้านเพื่อกระชากตัวมาแทนที่กูตัว ปีแรกนั้นเกปาถือว่าสอบผ่านสำหรับการรับมือกับความกดดันพาเชลซีจบที่ 3 เสียไปแค่ 39 ประตูเท่านั้น แต่พอตัดภาพกลับมาปีนี้ไม่รู้ไปแดกข้าวกับเหี้ยอะไรมาเพราะช็อตพลาดและเหวอเห็นบ่อยๆเยอะแยะมากพูดง่ายๆก็คือไม่น่าเชื่อว่ามันฟอร์มตกขนาดนี้ได้อย่างไรตอนนี้เชลซีโดนไปแล้ว 36 ประตูจาก 26 นัดแม่งเกือบเท่ากับที่โดนยิงปีก่อนทั้งซีซั่นทำให้ตอนนี้นะครับช่วงหลังแฟรงค์แลมพาร์ดหันมาใช้งานวิลลี่กาเบโรแทนยิ่งไปกว่านั้นนะครับเรื่องของอนาคตกระสอจะดับวูบเพราะมีข่าวว่าเชลซีกันตอนนี้เล็งโกใหม่ๆอยู่หลายคนไม่ว่าจะเป็นไม้ไมยองของลิวและก็อังเดรโออานาของอาแจ็กซ์อัมสเตอร์ดัมคนต่อมาเคิร์ท ซูม่าย้อนกลับไปสมัยที่น้ำมูกลับมาคุมเชลซีเป็นรอบที่ 2 เคิร์ท ซูม่าได้รับโอกาสลงเล่นเยอะอยู่มากเพราะเขาเป็นกองหลังที่ตัวใหญ่และก็มีความเร็วแต่พอบอสมาอยู่ก็เลยทำให้เจ้าตัวต้องระเห็จย้ายไปเก็บเลเวลกับสโต๊กและก็เอเวอร์ตันกลับมาซีซั่นนี้ก็ดันทะลึ่งโชว์ฟอร์มย่ำแย่ส้นตีนใจหายจากที่เคยเร็วๆคล่องๆกลับกลายเป็นเฉื่อยชาสมองช้าเหมือนคิดอะไรตลอดเวลาจังหวะพลาดก็มีบ่อยครั้งจนทีมถึงขั้นเสียประตูทำให้ตอนนี้โดนดองไปแล้วเพราะแฟรงค์แลมพาร์ดเลือกใช้อันโตนิโอ โรดิเกอร์หลังจากหายเจ็บกลับมายืนเฝ้าเสาหลังบ้านคู่กับอังเดรคริสเตนเซนซึ่งปัญหาหลักของเชลซีในปีนี้คือแผงหลังดูทรงแล้วยังไงน่าจะมีการโละหลายคนอยู่แน่นอนล่ะครับในปีนี้ คนที่ 5 มาร์กอส อลองโซคนคนนี้แจ้งเกิดสุดๆในยุคของคอนเต้กับการเป็นวิงแบ็กที่เติมเกมบุกได้มันสะใจและหวังผลได้แต่ทว่าจุดอ่อนของเขาก็มีตรงเกมการกลับมาช่วยเกมรับนี่แหละครับแต่ทว่าในยุคของแฟรงค์แลมพาร์ดไม่ว่าจะช่วยเกมรับหรือเติมเกมรุกมาร์กอส อลองโซทำมันออกมาได้แบบไม่เอาไหนทำให้ตอนนี้โอกาสส่วนใหญ่เป็นของเอเมซอน ฟาเมรี่รวมไปถึงดาวรุ่งอย่างริสเจมดังนั้นนะครับนี่ก็เป็นอีกจุดหนึ่งที่เชลซีต้องแก้ไขคือการหาแบ็กใหม่มาเสริมทัพซึ่งตอนนี้ก็มีข่าวพัวพันมากมายไม่ว่าจะเป็นนาธานอาเก้และเบนชิเวล คนที่ 6 เปโดร โรดริเกซตำแหน่งปีกปีนี้คนที่ได้รับโอกาสส่วนใหญ่กับเชลซีจะเป็นวิลเลียน เปโดและคัลลัม ฮัสซันโอดอย ดังนั้นมันก็ส่งผลเลยให้เปโด โรดริเกซต้องนั่งตบยุงอยู่ที่ม้านั่งสำรองบ่อยครั้ง ปีนี้มีโอกาสลงไปเสนอหน้าเพียง 7 นัดเท่านั้น ยังไงเสียน่าจะโดนโละทิ้งในช่วงหน้าร้อนนี้ เพราะโอกาสก็ไม่ได้แถมอายุยังปาเข้าไป 32 ปีแล้ว มิหนำซ้ำเชลซีได้แนวรุกตัวใหม่อย่างฮาคิมซีเยกมาจากอาแจกอีก ไหนจะมีข่าวกับจาดอนซานโชของดอร์ทมุนด์อีก ดูแล้วยังไงปีหน้าไม่มีพื้นที่สำหรับเปโดในเชลซีอีกต่อไปแล้วล่ะครับ คนสุดท้ายลอสบาร์คลีย์นี่เป็นมิดฟิลด์ตัวรุกที่แฟรงค์แลมพาร์ดพูดว่าชอบมากๆจากทักษะในด้านความคล่องตัวพละกำลังและเทคนิครวมถึงลูกยิงไกลแต่จนถึงตอนนี้นะครับก็เป็นได้แค่ตัวอะไหล่สำรองเท่านั้นเพราะในแผงกองกลางเชลซีมันค่อนข้างลงตัวกับการใช้ก็องเต้เป็นตัวไล่และตัดบอลส่วนจอร์จินโญ่เป็นตัวคุมจังหวะและขับเคลื่อนเกมในขณะที่มาเตโอโควาซิชเป็นตัวลากบอลขึ้นหน้าเพราะมีทักษะไปกับบอลที่ดียิ่งไปกว่านั้นนะครับช่วงหน้าร้อนนี้เชลซีเองก็มีข่าวว่าจะถมแดนกลางเพิ่มอีกโดยมีข่าวว่ากำลังสนใจมาติเอสเบชิโนของอินเตอร์มิลานและก็บูกาการีซูมาเร่ของลิวดังนั้นถ้าแข่งกองกลางมันล้นเกินไปนะครับก็อาจจะต้องมีการโละทิ้งบ้างซึ่งบาร์คลีย์ก็อาจจะเป็นหนึ่งในนั้นและชาวขอบสนามล่ะครับคิดว่าเชลซีจะโละใครกันบ้างและนี่คือขอบสนาม SPECIAL หากดูแลดีดีเอื้อมนิ้วขยี้กดไลค์ให้เรากด sub ให้เรากดกระดิ่งให้เราด้วยนะครับครบไปเลย3ข้อ สนับสนุนโดยตุ่มตามขนมอบกรอบรสข้าวโพดโคตรอร่อยพร้อมปลดปล่อยให้ลิ้มลองแล้ววันนี้ทุกร้านค้าดังทั่วประเทศ